สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่วัด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับความยิ่งใหญ่อลังการของวัดนะครับ สถาปัตยกรรมเนี่ยสวยงามมากวิจิตรศิลป์มากสวยงามมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่ถ้าเกิดเรามาเนี่ย เรามาเที่ยวอุบลนะครับเราต้องมานะครับ มันอยู่ในตัวเมืองเลยนะครับไม่ได้อยู่นอกเมือง นี่ก็จะเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ หรือว่า หลวงพ่อปากแดงนะครับ นี่มาขอพรนะครับหลวงพ่อปากแดง แล้วก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงหน้าประตูวัดนะครับ ภายในอุโบสถนะครับก็จะมี พระเจ้าใหญ่ องค์ตื้อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตั้งแต่หน้าประตูเลยนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือหน้าวัดนะครับ เราเดินเข้ามานะครับ สวยงามมากนะครับ มีพญานาคนะครับ สองข้างทาง มีองค์พระพุทธรูปนะครับแล้วก็มีฉัตร ด้านบนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตรงนี้เป็นพระสังกัจจายนะครับ พอเดินเข้ามานะครับเราจะเจอกับมณฑปเพชร เจ็ดแสงพระเจ้าองค์พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับคือบริเวณตรงนี้นะครับบริเวณด้านหน้านะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็น องค์ปฐมพระจักรพรรดิ ศรีอริยเมตไตรนะครับหลวงพ่อโต รวยทันใจนะครับเดี๋ยวเดินมา บริเวณด้านหลังนะครับด้านข้างๆนะครับด้านหลังเนี่ย ตรงนี้จะเป็น พระอุโบสถนะครับของพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ตรงนี้นะครับด้านบริเวณด้านในนะครับ เดินมาบริเวณบริเวณด้านหลังนะครับ ยังไม่หมดนะครับ เดินมาอีกก็จะเป็น เขาบอกว่าบันไดสวรรค์ขึ้นไปกราบขอ ขอพรนะครับ องค์พระแก้วจักรพรรดิมหาโพธิสัตว์นะครับ เป็นพระบรมมหา พระบรมสารีริกธาตุนะครับเนรมิตเจดีย์ คือด้านบนนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่เงียบสงบวัดหนึ่งนะครับ คนไม่เยอะนะครับ คนน้อยนะครับ อันนี้คือ บริเวณรอบ พระอุโบสถนะครับ นี่ก็คือด้านข้างๆนะครับ สวยงามมากนะครับ มุมนี้ก็สวยนะครับ ถามว่าแดดร้อนไหม ไม่นะครับ ไม่มากนะครับ ไม่จนเกรียมเลยนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะสามสิบกว่าองศานะครับ ทั้งแดดทั้งอากาศมันร้อนนะครับ มันอบอ้าว อ่าเนี่ยคือทางออกนะครับ วิจิตรศิลป์มากนะครับ พระ ให้เราได้สักการะบูชาเนี่ยเยอะนะครับ พระศิวลีก็มีนะครับ ด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นวิหารเฉลิมพระเกียรติครบ สองร้อย ปีนะครับ นี่ก็สวยงามมากนะครับ เป็น วิหารงาช้างนะครับ ตรงประตูทางเข้าก็เป็นงาช้างนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่มาเที่ยวอุบลราชธานีนะครับ ถ้าเกิดว่ามาถึงนะครับ อยู่ในเมืองเนี่ยก็มีวัดให้ท่องเที่ยวหลายวัดนะครับ แต่ว่าที่ ลืมไม่ได้นะครับ ที่ต้องที่ต้องมานะครับ ก็คือวัดพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ มาขอพรนะครับ อ่าก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ สงสัยยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ หรือถ้าชอบยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ